Audio Jungle.
คุณผู้ชมค่ะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะ แล้วก็ได้กินชาจิบชาแบบว่าอุ่นๆแบบนี้นะคะ กับเบเกอรี่หอมๆแบบนี้ โอ้ฟินเหลือเกินนะคะ แต่ว่ามื้อเย็นสิคะคุณผู้ชมค่ะ จะกินอะไรดีนะ เอาแบบนี้ไหมตอนเย็นเดี๋ยวอิมจะพาไปกินซุปหม้อไฟ แต่จะเป็นแบบว่าซุปหม้อไฟที่ไหนที่อร่อยล่ะ น้ำซุปที่ไหนที่มันเด็ดๆล่ะคะคุณผู้ชมคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวอิมจัดให้นะคะในช่วงรวมรสอร่อยค่ะ ถึงแล้วค่ะที่เขาบอกว่าที่นี่นะคะ มีชื่อเสียงเรื่องซุปหม้อไฟว่ารสชาติรสมาก จะรสขนาดไหนอิมว่าเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลย โอ้โห หอมจริงๆเลยหม้อไฟเด็ดๆน่ากินจังเลยนะคะเนี่ยดูสิคะ มีทั้งชุดทะเลแล้วก็ชุดหมู แต่น้ำซุปเนี่ยมีถึง2แบบ เอ๊ะ จะกินอะไรก่อนดีนะ ถ้าอย่างนั้นเราต้องไปหาเชฟกันสักหน่อยแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอคารวะค่ะเชฟตามของเรานะคะประจำห้องอาหารฮองมินนั่นเอง เชฟค่ะคือว่าอินนะคะสงสัยค่ะ มีซุปถึง2แบบเลยค่ะ มันคือซุปอะไรยังไงจะกินยังไงคะเนี่ย
ครับซุปของเรานี่เป็นซุปชาบูฤดูหนาวนะครับประจำปีภูมิใจนำเสนอซุปพริกมองโกเลียเผ็ดร้อนสไตล์จีนทานแล้วจะรู้สึกอบอุ่น
ค่ะ แล้วก็ซุปนี้เหรอคะ
แล้วเนี่ยซุปคลุกไก่ขาวในการทานซุปก็ต้องมีชุดวัตถุดิบใช่ไหมครับขาดไม่ได้คือชุดหมู
ค่ะ ซุปชุดหมู
นี่คือชุดหมูนะครับอันนั้นชุดทะเล
อันนี้ชุด ทะเล
นะครับ
แล้วน้ำจิ้มนะคะมีสูตรเฉพาะยังไงบ้างคะในการปรุงนู่นปรุงนี่
ครับน้ำจิ้มเรานะครับก็เป็นสไตล์จีนเหมือนกับไต้หวันนะครับเป็นชาบูสไตล์ไต้หวันเป็นน้ำจิ้มที่มีความเปรี้ยวเค็มผสมกัน
ค่ะ
อันนี้คุณเดี๋ยวผมจะทำให้คุณอินทานเป็นชุดหมูก่อน
Audio Jungle.
เป็นไงครับหอมกลิ่นของเครื่องเทศไหมฮะ
หอมแล้วมันไม่ได้เผ็ดมากนะ
มันจะรู้สึก ใช่มันจะเหมือนกับ ร้อนๆมันจะเป็นกลิ่นเขาเรียกเป็นเครื่องเทศชวงเจียภาษาจีนนะครับทานแล้วรู้สึก
กัดไปเนื้อหมูมันก็หอมกรุบกรับในปาก
ร้อนๆ มาลองทานซุปนะครับ เป็นไงครับ
อร่อยเชฟทุกคำคือมีเครื่องเทศอยู่ในนี้หมดเลยดูสิ
อันนี้เป็นซุปไก่ขาวใช้เนื้ออกไก่เนี่ยเป็น 100% มาทำในซุปนี้ นะครับ
หอมอร่อยหอมไก่ทุกคำที่ซดเข้าไปเลยเนาะอุ้ยนี่ชุดทะเลของเชฟนี่มันแบบว่าคับคั่งด้วยคุณภาพเลยเนี่ยดูปลาแซลมอนชิ้นเบ้อเร่อเลยคุณผู้ชม
ใช่ ชิ้นหนาปึ๊กแหละฮะ ได้ถึงความมันความหอมของปลาแซลมอน
เซต2เซตแบบใหญ่ขนาดนี้ราคาจะยิ่งใหญ่ตามหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อราคาของเราเป็นราคาย่อมเยาวนะครับไม่แพงอย่างเซตหมูนี่นะ
เซตหมูนี้
ราคา399นะครับแล้วก็เลือกน้ำซุปหนึ่งอย่าง และในชุดทะเลนี่599
คุณผู้ชม แถมซุปอีกหนึ่งซุป
แถมหนึ่งซุป
เป็นซุป
ซุปพริกมองโกเลียนะครับแล้วซุปไก่ขาวตอนนี้จัดเทศกาลเนี่ยถึงเดือนสิ้นเดือนกุมภา
ค่ะ ค่ะ
ฤดูหนาวนะครับแล้วก็สามารถไปหาทานได้ที่ภัตตาคารจีนฮองมินทั้งหมด11สาขา
11 สาขาเหรอ
ใกล้บ้านท่านครับติดตามทาง Facebook Fanpage นะครับครับแล้ววันนี้ไหนๆคุณอิมก็มาที่ภัตตาคารจีนฮองมินแล้วผมก็มีเมนูพิเศษนะครับเป็น
ค่ะ
signature เมนู มีเฉพาะ2สาขาอันนี้คือเมนูไก่อบภูเขาไฟนะครับเมนูนี้เป็นเมนูพิเศษย้อนอดีตวันวาน
ค่ะ ว้า
นี่
วไปแล้ว
สวยไหมครับ
ว้ายมันนุ่มขนาดนี้นะ
ใช่หนังจะกรอบมากนะครับแล้วก็เมื่อทานกับซอสเนี้ยคุณอิมทานดูโหสุดยอด
ถ้าใครอยากชิมอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะลองมาได้ที่ภัตตาคารจีนฮองมินนะคะเรียกว่ามี 11 สาขาเลยทีเดียวนะคะถ้าอย่างนั้นอิมขอตัวไปรับประทานต่อนะคะ
ใช่ครับ ครับ
<laughs> มีความสุขจังเลยค่ะฤดูหนาวนี้
Audio Jungle.